มันซ้ำซากมากๆ สวัสดีครับ ทุกท่านที่หลงเข้ามาดู หรืออาจจะไม่มีคนหลงเข้ามาดูเลยก็ได้ วันนี้แบทแมวจะมาเล่าความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นเกม Cyberpunk 2077 จบได้ 3 รอบนะครับ จบแบบทำ quest เคลียร์หมดรอบหนึ่ง แล้วก็จบแบบเอาฉากจบประมาณ 2 รอบ ก็จะบอกเล่าถึงสิ่งที่ชอบและไม่ชอบ คลิปนี้มีเนื้อหา spoil ครับ และเนื้อหาทั้งหมดเป็นเพียงความคิดเห็นของผม บางทีผมอาจจะผิดพลาดก็ได้ ให้เราลองมาคุยกันดู ขอบอกไว้ก่อนว่าผมนี่แหละเป็นแฟนเกมค่าย CD project Red อันเนื่องมาจากเกม The Witcher 3 ที่เป็นเกมอันดับหนึ่งในใจผมนะครับ คลิปนี้อัดเดือนกุมภาพันธ์ 2564 แล้วก็ไม่ต้องไล่ผมไปสร้างเกมนะ ผมทำไม่เป็น เอาละเราไปรับชมกันเลย สิ่งที่ชอบในเกม Cyberpunk 2077 1. เนื้อเรื่อง quest หลักที่ใส่ใจรายละเอียดเหมือนเดิม แม้มันจะเทียบไม่ได้กับเกม The Witcher 3 นะครับ แต่ว่าใน quest ก็ยังมีตัวเลือกหลากหลาย แม้ในระหว่าง quest มันไม่ค่อยมีตัวเลือกที่ส่งผลแตกต่างกันเท่าไหร่ ง่ายๆก็คือเส้นเรื่องที่มาเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรที่มันส่งผลมากเท่าที่ควรนะ มันมีไม่กี่จุดอะไม่ถึง 5 จุดมั้ง ไอ้ที่มันส่งผลหนักจริงๆก็คือการเลือกฉากจบนะครับ ยกตัวอย่าง quest ที่เราต้องไปเจรจากับบิก แต่บิกอะโดนลอยยึดอำนาจนะครับ แม่คุ้นๆเนาะ ถ้าหากเราสำรวจให้ดีจริงๆ แล้วก็เราก็จะได้พบเจอบิกที่โดนขังอยู่ บางจุดมันก็ใส่ใจรายละเอียดในเรื่องนะครับ แต่บางจุด มันก็งานเผาอะ 2. ภาพแสงสี ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าภาพในเกมมันสวยมากจริงๆนะ ยิ่งถ้ามี Ray Tracing หรือเทคโนโลยีที่ทำให้เงาในเกมสมจริงมากขึ้น อันนี้ไม่นับเงาตัวละครเรานะ จากการ์ดจอ RTX ของค่าย NVIDIA คุณจะได้ลิ้มรสถึงความสวยของแสงสี แต่ก็อย่างว่านะครับ ช่วงนี้การ์ดจอแพงมาก แถมขาดตลาดสุดๆนะครับ คุณจะต้องมีคอมเทพๆ สเปคแรงจริงๆ เพราะว่าเกมมันกินสเปคสุดๆเหมือนกัน ส่วนสำหรับคนที่มีการ์ดจอไม่แรงมาก ก็ยังสามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับ ภาพ low มันก็พอเล่นได้อยู่นะ ประมาณสัก 30 เฟรมอย่างเงี้ย 3. ภาษาไทย เกมนี้เป็นเกมภาษาไทยเต็มรูปแบบนะครับ หากคุณอยากจะหาเกมที่มีภาษาไทยเทพๆเล่นสักเกม เกมนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ยิ่งถ้าเป็นแฟนๆเกมจากเกม The Witcher 3 คงจะฟินกันไม่น้อยนะครับ ทั้งเมนูภาษาไทยในหน้าเมนู เนื้อเรื่อง หรือแม้กระทั่งเอกสารที่ดูเหมือนไม่สำคัญ เขาแปลมาให้เราหมดเลยครับ ไอแบบไวรัสมาแวร์เงี้ย <laughs> ถูกรางวัลเงี้ย โอ้ มันเจอในชีวิตจริงนะครับ แล้วก็ทีมงานเราก็แปลดีนะครับ แต่ถึงแม้การแปลไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% เพราะเนื่องด้วยข้อจำกัดของภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมันบริบทไม่เหมือนกันนะครับ ทำให้การแปลบางอย่างเราอาจจะยังงงๆ แต่เราก็สามารถเข้าใจได้ คำผิดนิดหน่อยก็ยังมีให้เห็นนะครับ บางทีโค้ดก็อยู่ในหน้าแปลภาษา เรื่องนี้ไม่ว่ากันนะครับ มันเล็กน้อยมากๆอ่ะ ส่วนใหญ่แปลดีและถูกต้องกว่า 95% นะครับ 4. Photo Mode ผมก็ไม่รู้ว่ามีเกมไหนที่มีโหมดถ่ายรูปเทพๆมั้งนะครับ ใครรู้จักก็ลองบอกผมได้นะ เพราะว่าโหมดถ่ายรูปเกม Cyberpunk มันคือสำหรับผมอะมันคือสุดๆจริงๆ ภาพที่ได้เห็น ในปกหรือว่าตอนที่ผมเล่น story หรือคอนเทนต์อื่นๆ ก็มาจากโหมดนี้ทั้งหมดนะครับ ปรับนู่นปรับนี่ได้สารพัด มีท่ามีมฮาๆที่เราเห็นใน Facebook อะไรเงี้ยให้กับตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาได้ด้วย สติกเกอร์ก็มีนะครับ background ก็ใส่ได้ หน้าชัดหลังเบลอได้หมดนะครับ ผมชอบโหมดนี้จริงๆนะ <laughs> ให้ The Witcher 3 นี่มีโหมดนี้มั่งนี่ โอ้โห น่าจะฟินอะใครทำ mod เก่งลองทำให้ผมหน่อยได้ไหม <laughs> 5. การเล่น quest เสริมที่ส่งผลต่อการเลือกฉากจบ รวมถึงความสัมพันธ์ของจอห์นนี่ที่ส่งผลต่อฉากจบ อันนี้ผมว่าดีนะ เพราะว่ามันทำให้คนที่อยากทำ speedrun โดยที่ไม่ทำ quest เสริม มันจะมีฉากจบเลือกน้อยมาก ดังนั้นจะทำให้เราแคร์ในการเล่น quest เสริมมากกว่าปกติ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อตัวเลือกในฉากจบ ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้เลือกแบบเกม The Witcher 3 นะ ไม่รู้จะ spoil หรือเปล่า มันจะมี 5 อย่างอะซึ่งมันไม่บอกเราตรงๆว่ามันจะเป็นยังไงนะ คือแบบระหว่างเล่น เอ๊ะ อยู่ดีมันก็ขึ้นมาให้เลือก ซึ่งมันส่งผลต่อฉากจบ อันนี้ผมว่ามันลึกซึ้งมากกว่า แต่ก็โอเค อย่างน้อย quest เสริมพวกนี้ก็ส่งผลต่อฉากจบ 6 ฉากเซ็กที่ดูเดือด 20 บวก ใครที่จะซื้อมาเพื่อจีบสาวก็ได้นะครับ เพราะว่าเกมมันโชว์แทบทุกอย่างไม่มีเซ็นเซอร์เลยนะครับ mod นี่ไม่ต้องใช้อะและฉากพวกนี้ก็ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เพราะว่าในเกม The Witcher 3 ของค่ายนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฉากซ้ำๆกัน แต่ก็นะอาบอบนวดจะน้อยไปไหน ถ้าใครเล่นเพื่อมาจีบน้องจูดี้ก็คุ้มอยู่มั้งครับผมว่าคุ้มนะ เพราะมันมีหลายคนที่จีบ ถึงแม้จะเป็นผู้ชาย 2 หญิง 2 7. johnny silverhand นิยามของลุงแกก็คือกวนตีนมาก ไม่ว่าเราจะทำอะไรแกก็จะพูดถึงมุกนู่นมุกนี่มุกนั่นสารพัดเลย ถ้าคุณเคยผ่านเกม The Witcher 3 มาก่อนคุณจะรู้สึกคุ้นๆ เนื่องจากแกจะชอบเล่นมุกถากถางประชดประชันอะไรเงี้ย คล้ายๆกับแกรอลในเกม The Witcher 3 เลยนะครับ 8. quest หารถให้เดลเมล คือตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเป็น quest อะไรที่น่าเบื่อนะครับ แต่พอได้เล่นแล้ว ทำ quest สร้างสรรค์มาดีว่ะ คือแบบว่ามันปรับอารมณ์ไม่ทันเล่นเลย เอาเป็นว่าลองเล่นไปดูครับ ไม่ spoil แล้วกัน แอบมีดราม่าตอนท้ายด้วยนะ 9. การบอกลาของตัวละครหลังจบเกม ซึ่งในแต่ละฉากจบหรือความสัมพันธ์ที่เราเคยไปสร้างไว้ในระหว่างเล่นนะครับ มันก็จะส่งผลต่อฉากนี้ได้ไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สร้างสรรค์ดีนะ แถมมันยังทำให้เราคิดถึงตัวละครนั้นๆด้วย สิ่งที่ไม่ชอบในเกม Cyberpunk 2077 1. AI โง่ ด้วยความที่เกมมันเป็นมุมมองแบบ FPS หรือ First Person Shooting นะครับ มุมมองบุคคลที่ 1 และการมีระบบ stealth หรือการลอบเร้นเนี่ย มันทำให้มองเห็นความโง่ของ AI ได้ง่ายมาก บางทีผมก็ว่ามันไม่ได้โง่หรอก แต่แค่มันไม่สมเหตุสมผล ส่วนที่โง่คือ AI ตายตัว แบบว่าคุณจะล่อให้มันไปตรงไหนมันก็ไปอ่ะ มันไม่ค่อยมีรูปแบบอื่นอ่ะ อันนี้ขอเทียบกับเกมที่มีระบบ stealth เทพๆ นั่นก็คือเกม Metal Gear Solid V Phantom Pain บางทีเราล่อให้มันไปอ่ะ มันไม่ไปนะ มันคือมันฉลาดอ่ะ มันสงสัยขึ้นมาทันที จังหวะนั้นแหละคือเราต้องซวยแล้ว เราต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่กับ Cyberpunk มันไม่ใช่อย่างนั้นไงมันเหมือนล่อไปไหนมันก็ไป แต่มันก็มีบางจุดนะที่ AI มันก็ฉลาดเกินนะ ด้วยเกมที่มันมีระบบให้ซ่อนศพ แต่ถ้าเราไม่ซ่อนศพเอาไว้ในถังซ่อนศพเหมือนแบบเกม Hitman อย่างเงี้ย แล้วเราเอาศพไปวางในจุดที่ไม่คิดว่า AI จะเห็นเงี้ย มืดๆอย่างเงี้ย หรือว่ามีกำบังนิดๆหน่อยๆแบบถังอะไรอย่างเงี้ย คือมันเห็นทั้งนั้นอะไรของมึงเนี่ยสรุปมึงจะโง่มึงฉลาด เหมือนมันมองข้ามอ่ะ ผมไม่เข้าใจอธิบายเหมือนกัน คือผมคิดว่าผมเนียนแล้วนะ แต่มันก็รู้ตัว ถ้าคุณไม่ซ่อนในถังอ่ะ อยู่ดีมันก็ฉลาดขึ้นมาเลยนะ โอเค ส่วนเรื่องความฉลาดตอนบู๊ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าเกมปกตินะครับ เออเออบ้างก็เออเยอะอยู่อะแต่เกมอื่นๆที่ผมเคยเล่นมา มันก็ไม่ได้มีเกมไหนที่ทำได้ดีกว่านี้นะ ในแนว FPS 2. Gameplay ระบบ combat บอกเลยว่านี่เป็นเกม FPS RPG ที่ผมไม่ค่อยถูกใจเลย ถ้าเทียบกับเกมที่ผมเคยเล่นมาแบบ Fallout 4 มันก็พอๆกันนะ คือผมไม่ค่อยชอบเกมที่มันเป็นแนวยิงแบบ RPG เนื่องจากว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะ ยิงหัวคนนัดเดียวไม่ตาย ต่อให้ไม่มีหมวกกันกระสุน ยิ่งเจอตัวเลเวลมากๆนะ ยืนยิงไปเฮ้อะวันไหนตายก็ไม่รู้ ส่วนตัวทำเป็นเกมแอคชั่นไปเลยน่าจะมันกว่าแบบ Call of Duty Battlefield เงี้ย แต่ก็ยังว่าแหละ เกมแต่ละเกมมันก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง ส่วนที่ผมคิดว่าเป็นส่วนที่แย่ที่สุดของระบบ gameplay คือการโจมตีระยะประชิด นอกจากแอนิเมชันตัวละครมันจะห่วยแล้ว มันดูแบบ พูดว่ายังไงดีอะถ้าใครเคยเล่นก็น่าจะรู้มันเป็นยังไง ถ้าจะบอกว่าเทียบกับเกมไหนดี ผมว่า Dying Light น่าจะทำได้ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมานะ คือระบบระยะประชิดเนี่ย เออ มันสนุกอะแต่ของ Cyberpunk เนี่ย โอ้ยอีหยังวะ ยังอุตส่าห์มี quest ต่อยมวยด้วยนะ ทีมงานเขาไม่ได้ลองเล่นเหรอว่ามันแย่แค่ไหนระบบระยะประชิดเนี่ย 3. ศัตรูที่จำเจ เนื่องจากผมเป็นคนที่เบื่อง่ายนะครับ มาเจอศัตรูเกมนี้มีคนหุ่นยนต์ โดรน แค่นี้จริงๆ คนนี่มีประมาณ 80%อะถ้าจำได้ออกอีกก็จะมีsniper ปืนกลเบา ปืนกลหนัก ตีใกล้ netrunner ประมาณนี้ครับ ความหลากหลายนี่แทบไม่มีเลย ไม่เห็นจะมีพวกถือโล่ใหญ่บ้าง พวกยิง rocket launcher บ้าง รับรองใครเบื่อง่ายแบบผมนี่จะร้องยี้เลย ส่วนหุ่นยนต์กับโดรนก็มีประมาณ 10%ของศัตรูทั้งหมดแล้วมั้ง ซึ่งมีรูปแบบเดียวเลยมั้ง มีป้อมปืนอีกนะ แต่ว่า จะนับเป็นศัตรูก็ได้นะ หุ่นยนต์จะมีแค่ 2 ชนิดมั้ง เท่าที่ผมรู้นะ เหมือนตัวหนึ่งถือปืน กับอีกตัวหนึ่งเหมือนหุ่นยนต์ใน Metal Gear หรือ Crysis อ่ะ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ส่วนโดรนจะมีแบบเดียว ที่จริงผมก็กังวลเรื่องความหลากหลายของศัตรูอยู่นะ พอเจอกับตัวเท่านั้นแหละ เป็นอย่างที่ผมกังวลจริงๆ โดยเขาให้เหตุผลว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ตายไปหมดแล้วนะ เหลือแต่น้องแมว ขนาดเกม Assassin's Creed Odyssey ยังมีสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ให้สู้เลย ยิ่งถ้ามองไปถึงเกม The Witcher 3 นะครับ ความหลากหลายของศัตรูมันทำให้เราต้องรับมืออย่างดีนะครับ แต่นี่เอาปืนโง่ๆไปปืนหนึ่งก็ลุยได้หมดแล้วอ่ะ ยิ่งถ้าใช้แขนกลยิงระเบิดกระสุนยาสลบนะ โคตร OP ยิงนัดเดียวน็อก เพราะส่วนใหญ่ศัตรูก็จะเป็นคนไม่เข้าใจเหมือนกัน 4. บั๊กจุกจิก ทุกบั๊กที่คุณเคยเห็น ผมอาจจะเคยเจอมาหมดแล้ว ทั้งหนุ่มล็อกกีตาร์ล่องหน บั๊กของในมือไม่หาย บั๊ก NPC ซ้อนกัน บั๊ก NPC เดินทะลุ บั๊กแอนิเมชันไม่ขยับ บั๊กต้นไม้ บั๊กรถจมดิน blah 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 แม้กระทั่งบั๊กคนขับมอไซค์แล้วถอดเสื้อ นี่ผมลืมบั๊กอะไรก็บอกผมด้วยนะ แต่ผมว่าบั๊กเยอะๆมันก็สมกับชื่อเกมดีนะ Cyberpunk เนี่ย แบบเจออะไรแปลกๆมันก็คือ Cyberpunk อะไรเงี้ย คือเกมอื่นมันก็มีนะไอ้พวกบั๊กจุกจิกเนี่ย แต่ Cyberpunk มันจะเหมือนอะไรแวบๆผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ เหมือนเกมมันทำมาไม่ค่อยดีอะเอาเป็นว่าใครไม่ชอบเกมบั๊กเยอะๆ ก็ข้ามเกมนี้ไปก่อนแล้วกันนะจนกว่าจะมี patch อื่นที่ดีกว่านี้นะ หวังว่าจะดีกว่านี้นะ หรือถ้าใครอยากพิสูจน์บั๊กก็มาลองได้ครับ 5. แอนิเมชันของตัวละคร ความแข็งทื่อคือนิยามของตัวละครในเกมนี้ เฮ้ย ทำไมมันแข็งได้ขนาดนี้วะ รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ปรับปรุงมาจากเกม The Witcher 3 กันเลยนะครับ ผมเลยอยากให้มันปรับปรุงให้เนียนกว่านี้หน่อย นี่มันปี 2021 แล้วนะ 6. เมืองที่ไม่มีทางลัดที่ขัดใจผมมากๆคือเส้นทางมันอยู่ข้างหน้าแค่ 200-300 เมตรเนี่ย แต่คุณต้องเดินอ้อมเป็นกิโลเพื่อไปนี่สิ เจอหลายที่มากๆนะที่มันเป็นแบบนี้ คือจะทำทางลัดให้ผมหน่อยก็ไม่ได้เหรอ คือเขาไม่ได้ลองเล่นแบบละเอียดเหรอ มันเสียเวลานะ เวลาผมปั่นปั่นมาทำคลิปเนี่ย แต่ก็ยังดีนะครับที่มีขาเทียมช่วยให้กระโดดแบบผาดโผนได้อยู่ 7. การตกสูง เกมนี้นะครับ ตกสูงก็ตายเหมือนเดิม มี skill ให้อัพด้วยนะ แต่ไม่ค่อยจะช่วยอะไรเลย ถ้ามันสูงมากๆคุณก็ตายอยู่ดี 8. ระบบน้ำหนักก็เหมือนกับตกสูงนะครับ คือยังมีเรื่องน้ำหนักมากวนใจนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นทำเป็น option เสริมดีกว่านะ แบบใครอยากเล่นยากๆก็เปิด ระบบน้ำหนัก ใครอยากเล่นชิวๆก็ปิดอย่างเงี้ย 9. ปฏิสัมพันธ์ของ AI ข้างทาง เมืองที่ไร้ชีวิตชีวา บอกตรงว่าเล่นเกมนี้ไม่ค่อยอยากจะเดินสำรวจในเมืองเลย โอเค เมืองมันก็สวยนะ แต่ปฏิสัมพันธ์ของ NPC นี่มันไม่ชวนให้เดินเล่นเลย มันไร้ชีวิตชีวามากๆ ให้คุณลองเดินดูสักครั้งแล้วคุณจะเข้าใจครับ 10. ระบบตำรวจที่จริงผมก็ไม่ค่อยได้ยิงคนเล่นหรอก แต่ส่วนใหญ่จะขับรถชนคนตายเพราะว่าคุมรถไม่อยู่ <laughs> แล้วตำรวจก็จะ spawn ขึ้นมา คือจะมีโดรนมาก่อน แล้วก็จะกลายเป็นตำรวจปกติ ใครหวังว่าจะให้ตำรวจขับรถมานี่ไม่มีครับ มันจะสุ่มเกิดแบบ what the fuck มากๆ คือแค่ระบบพื้นฐานของคุณยังทำได้แบบนี้ GTA Vice City เขายังขี่ตำรวจยังขี่รถมาเลยนะ <laughs> กี่เกมกี่ปีแล้วอ่ะ 11 จบเกม คือถ้าใครเล่นจบแล้วหลังจากจบเครดิต เกมก็จะย้อนมาก่อนเราเริ่มภารกิจสุดท้าย แล้วทำไมพี่ไม่ทำแบบ New Game Plus แบบ The Witcher 3 ล่ะครับ แบบนี้มันเหมือนเรายังเล่นไม่จบอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน บางทีก็รู้นะว่ามันมีตอนจบหลายแบบ จะให้เดินเล่นแบบเล่นจบไปแล้วอย่างเงี้ย มันจะทำยาก 12 จุดฟาร์มที่ซ้ำซาก เกมจะดีไซน์จุดฟาร์มที่ดูเหมือนหลากหลายให้เรานะครับ ผมก็เห็นตอนแรกนะ มันก็มี quest หลากหลายดีนะ แบบเยอะเหมือนกันอะแต่พอได้ลองเล่นนะ มันซ้ำซากมากๆ quest ทำลายล้าง quest รับจ้างฆ่า quest ขโมยของ quest อาชญากรรม blah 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 สุดท้ายอีหรอบเดิม ก็คือเดินลุยโต้งๆฆ่าคนเก็บของ หรือว่าลอบเร้นแล้วแต่คุณจะเลือก ใครว่าในเกม The Witcher 3 ว่ายน้ำเก็บของในเกาะสเกลกาน่าเบื่อนะครับ อันนี้ก็พอๆกันครับ เผลอๆน่าเบื่อกว่าอีก ในเกม The Witcher 3 นะยังมีจุดฟาร์มมอนที่ต่างกันด้วยนะ แต่อันนี้แบบ โอ้โห คุณดีไซน์เป็นคนอย่างเดียวยืนประจำจุด 13 quest ที่ไม่ปวดตับ ตอนแรกอะผมคาดหวังกับ quest เกมนี้มากๆนะ มันต้องได้รับการปรับปรุงให้ปวดตับกว่าเกม The Witcher 3 แน่ๆ พอได้ลองเล่นนะ มีแต่ quest ที่ไม่ได้รู้สึกลำบากใจในการเลือกเท่าไหร่ โลกนี่เกือบเป็นสีชมพูแล้วมั้งสำหรับผมนะมี quest ที่ตัดสินใจยากมากๆประมาณ 3-4 quest quest เสริมมันก็มีไม่กี่ quest อะไม่ถึง 5 quest มั้งที่ผมรู้สึกเลือกยากจริงๆเผลอๆอาจจะ 2-3 quest แค่นั้นแหละที่ผมนึกออกตอนนี้นะส่วน quest หลักลำบากใจแค่ตอนจบ 2 จุด ลำบากใจแค่ก่อนเข้าภารกิจสุดท้ายใช่ไหมที่มันเป็นทางเลือกแล้วมันก็จะมีทางเลือกอีก2ตัวที่เราต้องเลือกไม่ว่าจะเลือก quest ไหน แค่นั้นอะ2จุด 14 อาบอบนวดน้อยหัวข้อนี้มีแค่นี้แหละขอหลายๆที่มั่งจะได้ไหม 15 การข้ามเวลาระบบสภาพอากาศเกมนี้ถึงจะมีการข้ามเวลาแบบเกมเก่าของเขาคือ The Witcher 3 นะครับแต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ข้ามเวลาเลยคือลองสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับแล้วกดข้ามเวลาดูสัก 24 ชั่วโมงกลับเข้ามามันก็เดินเหมือนเดิมเหมือนข้ามเวลาแต่ว่าคนหรือบรรยากาศรอบๆมันก็อยู่ที่เดิมเอาแบบนี้จริงดิแล้วมันจะเกี่ยวโยงกับระบบสภาพอากาศนะครับเกมนี้ฝนไม่ค่อยตกหรอกครับตกตามภารกิจหลักประมาณ1ครั้งแล้วก็คือผมเคยเห็นตกอีก2รอบนะประมาณนั้นแหละแต่กันนั้นถ้าเราอยากข้ามเวลาเพื่อเปลี่ยนสภาพอากาศมันนั้นไม่ยอมเปลี่ยนให้เรานะครับเพราะว่าการข้ามเวลามันแค่ข้ามเวลาจริงคือมันไม่ได้เปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวว่า NPC จะต้องเดินไปตรงไหนในเวลาเท่านี้อ่ะ The Witcher คือนั่งสมาธิมันก็ยังเปลี่ยนที่นะ16 การรอสายโทรศัพท์มันก็เป็นระบบที่ดูสร้างสรรค์ดีนะในเกมนี้แต่มันก็ใช้ในการเดิน quest เป็นหลักและบางที NPC ที่เราอยากให้มันโทรมามันไม่ค่อยโทรมานะอยากให้ระบบนี้มันแล้วแต่เรามากกว่าคือแบบเราพร้อมก็โทรหา NPC เริ่ม quest ได้เลยอันนี้คือคุณต้องไปรอ NPC เนี่ยนะ 17 เส้นทาง 3 เส้นทางที่แทบไม่ต่างกันเลย คืออย่างที่ทราบกันนะครับว่า Cyberpunk มันจะมีทางเลือกให้เราเลือกเล่น 3 เส้นทาง Nomad เด็กข้างถนน หรือว่าบริษัทนะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่ามันต่างกันแค่ตอนเริ่มเกมเท่านั้นจริงๆ หลังระหว่าง quest เนี่ย มันจะมีคำพูดของแต่ละ choice ของ 3 เส้นทางนี้นะครับ แต่มันไม่ได้ส่งผลอะไรที่มันเป็นผลกระทบใหญ่หรือผลกระทบเล็กนี่ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นเลย คือเขาทำต่างกันมานิดเดียวเองนะครับ มันไม่มี replay value หรือว่าคุณค่าในการเล่นซ้ำนั่นเองครับ ก็ถ้าใครจะเก็บครบ 100%ครั้งเดียว ผมว่าโอเคนะ หรือว่าจะเล่น 2 รอบแค่ผู้หญิงกับผู้ชาย อันนี้จะได้ครบหมด แค่นั้นก็พอนะครับ และตัวเลือกที่ดีที่สุดในการเล่น ผมว่ามันคือบริษัทนะครับ เนื้อเรื่องหลักๆ มันจะเกี่ยวกับบริษัท แล้วคุณจะได้เจอ Easter egg สำหรับแฟนเกมค่ายนี้นะครับ 18 ระบบแต่งตัวละครที่มีตัวเลือกให้แต่งตัวละครมากมาย แต่ไม่รู้สึกว่ามันจะมีประโยชน์ตรงไหน ไอ้ระบบฟันเนี้ย ระบบของลับเนี้ย คุณจะใส่มาทำไมมันไม่มีประโยชน์เลย คุณเอาเวลาไปพัฒนาระบบอื่นดีกว่าไหม ซึ่งแต่งมาสวยแค่ไหนเราก็เห็นเฉพาะตอนถ่ายรูปหรือตอนขับรถ หรือไม่ก็ตอนจบเกมไปเลย ในระหว่าง quest ไม่มีทางเห็นหน้าคุณเด็ดขาด ยกเว้นคุณจะส่องกระจก ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมดเลยนะครับ มาคุยกันสนุกสนุกบางทีผมอาจจะเอาแต่ใจไปหน่อย เพื่อนๆที่ได้ลองเล่นเกมนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ มีอะไรที่อยากคุยกันไหมครับ ชอบไม่ชอบตรงไหน ลองพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมก็ได้แต่หวังว่า patch หน้าๆเขาจะพัฒนาเกมให้มันดีขึ้นกว่านี้นะ เกมเหลือราคาแค่ 800 แล้วนะ <laughs> ใครอยากลองก็ลองได้นะสำหรับวันนี้แบทแมวก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ